วันนี้วันที่สิบเก้าคุณได้เป็นแฟนตาตั้งปากตั้งเจ้าอาวาส
นอนสะดุ้งตื่นน้อยใจโวยวายบอกให้นอนเฝ้าไม่มีใครเฝ้า
โอ้ยชื่อหนึ่ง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 เกิดเตียหนึ่งวันนี้วันที่สิบเก้าคุณได้เป็นแฟนตาตั้งปากตั้งเจ้าอาวาส กูตักอัฐิ
กูว่ากูหลุดแล้วนะ
เหตุพ่อกูตาย ไม่มีใครมาดูใจกู กูต้องเดินทางไปกราบพ่ออีกองค์หนึ่งเอาใจพ่อหลวงพ่อจังหวัด ไม่รู้จักกู จะเป็นเจ้านายกู
อืมไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดๆทั้งสิ้น
อืม อะไรนะ
รอก่อน รอไวยาวัจกรก่อน
อ๋อครับครับครับ
อ่ารอไวยาวัจกรก่อน
ระยะคืออะไร
เออผู้แทนวัด
ผมผมถามหน่อยไอ้ที่คลิปเมื่อคืนน่ะคือมันเป็นไงครับ
นอนสะดุ้งตื่นน้อยใจโวยวาย
อ๋อ
ไม่มีพระดูแลบอกให้นอนเฝ้าไม่มีใครเฝ้า
อืม
ก็เลยตีประชุม ไอ้ ไอ้พระดูผมน้อยนะ
อืมเห็นว่าหลวงพ่อประกาศเสียงตามสายด้วยใช่ไหม
ไม่นี่ตู้ตัวนี้ ไม่ใช่ตู้ตามสายตัวนี้นี่ตัวนี้
อ๋อ อืม
ประชุมพระพระก็มาช้า บอก
ตีสี่นี่แหละครับ
ตีสี่พระกำลังลุกทำวัดพอดีเลย
ประชุมเรื่องอะไรครับ
ครูบาจะไป เดินทางไปภาคใต้ครูบาอาจารย์ล้มป่วย
ของหลวงพ่อได้ป่วยไหมครับนี่
หลวงพ่อที่ชุมพรป่วย
ไม่ใช่ของของหลวงพ่อนะครับ
ไม่ไม่ได้ป่วยจะเดินทางลงใต้เลยตีประชุมพระก่อนทำวัด
เห็นเห็นว่าญาติพี่น้องหลวงพ่ออยากให้หลวงพ่อไปตรวจที่โรงพยาบาลพ่อจะไปไหมครับ
ยังไม่ไปรอไวยาวัจกรก่อน
อืม
รอก่อน จะไปเลยไม่ได้วัดเป็นองค์กรต้องรอคณะกรรมการรอหลาย
ตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดหลวงพ่อหลวงพ่อให้ตรวจไหมครับ
รอไวยาวัจกรก่อนตอนนี้เรียกไวยาอยู่ไวยาไปนี่เดี๋ยวรอก่อน
มันปกตินะครับที่เมื่อก่อนแกก็ธรรมดานะครับเกิดจากความเครียดที่มีงานหลวงพ่อมรณภาพเป็นพ่อของท่าน
อืมเป็นของของเจ้าวาด
ครับเป็น ครับเป็นเป็นเหมือนเป็นงานของท่านเลยครับเราเป็นงานพระราชทานเพลิงเพลิงศพด้วย
อืม อืม
การเครียดนี่แกมันด้วยสถานที่ แล้วงานเร่งด่วน
คือ คือสถานที่ยังไงครับ
ก็เราต้องเตรียมสถานที่เป็นงานเป็นเมนเมนชั่วคราว แล้วก็มีไอ้ พระราชทานเพลิงศพด้วย
คือคือพ่อเจ้าวาดนี่เป็นเป็นพระเหรอ
เป็นภาพเหมือนกันครับเมื่อก่อนแกไม่เป็นไรเลยครับปกติดีครับแต่เป็นแกเป็นคนเสียงดังถึงไม่ใส่ไมค์ก็เสียงดัง
อืม
คุยกับพวกผมก็ดังเหมือนกันถึงคนจริงจังกับงานคือทำก็คือทำไม่ใช่ว่ามาทำเล่นทำหัวก็แกพูดออกไมค์ลำโพงแกเรียกลูกพระลูกวัดมาคุย
อืม คือไม่มีใครมาหรือว่าไง
ยังไม่มีใครมาครับ
ก็เลยโวยวายตามคลิป
<laughs> ครับ ไม่ได้โวยวายถึงหนักถึงต้องตีโพยตีพายอะไรแกโวยวายเพราะเราดูแลกันเห็นหน้ากันทุกวันผมมาวัดทุกวันนี่พวกผมมาทุกวันถึงไม่มีงานก็มาวัด
คือยืนยันว่าเจ้าอาวาสไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ไม่ ใช่ครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพ นำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง กับ Matichon Online ทุกช่องทางนะคะ